สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง มดดำเมาส์ข่าวหนิงเป้ย เชียร์กันแฉแหลก ผัดกันแอบส่อง เป็นหนึ่งในเรื่องขาเมาส์ขาเผือก จับตามองสำหรับเรื่องราวของสี่สาวนางร้าย หนิงปณิตา เมพิชนาค กระแตสุภักษร และเป้ยปานวาด ที่ระยะหลังๆดูเหมือนจะมีปัญหากัน โดยสาวเป้ยไม่ค่อยได้ไปเจอกับเพื่อนๆเท่าไหร่ อย่างในวันเกิดของสาวเมพิชนาคที่มีการวิดีโอคอล happy birthday กับเพื่อนๆ ก็ไร้เงาสาวเป้ยมาร่วมด้วย ล่าสุดมดดำคชาภาเผยเรื่องนี้ในรายการข่าวใส่ไข่ทางช่องไทยรัฐทีวีว่า ผู้หญิงอยู่ด้วยกันหลายๆคนเดี๋ยวก็ตีกัน เดี๋ยวก็คืนดีกัน เห็นหนิงกับเป้ยไปไหนมาไหนด้วยกันไหมล่ะ เมื่อก่อนติดกันจะตายบ้านอยู่ใกล้กัน แองจี้ข่าวใส่ไข่ถามมดดำต่อว่ามีคนพยายามจะทำให้เขาคืนดีกันไหม งานนี้มดดำตอบว่าไม่รู้ หนิงก็มีเหตุผลของหนิง เป้ยก็มีเหตุผลของเป้ย ซึ่งดีเจเชาเชาถามต่อว่าทิฐิเหรอ ซึ่งมดดำก็ตอบว่าเออ จะตีกันอีท่าไหนไม่รู้นะ คนนั้นก็คอยส่อง คนนี้ก็คอยส่องว่าทำอะไร ก็บ้านอยู่แค่หมู่บ้านเดียวกัน แต่ก็ส่องกันเอง